ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ใส่ไปเลย งามแน่นอน ใส่น้ำไปครับ น้ำประปาแล้วนี่แหละ เดี๋ยวจะจากนี่แหละครับ ไปขยายนะ มันจะถังเล็กไปหน่อย ฉีดอย่างนี้นะครับ เพิ่มออกซิเจนในน้ำด้วยนะครับ บางทีในน้ำประปาในน้ำบาดาลที่เราปั๊มขึ้นมา มันไม่มีออกซิเจนนะครับ ฉีดเลยนะครับ เพิ่มออกซิเจนไปในตัวนะครับ เติมน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เอาสัก 2 ใน 3 นะครับ แค่ไหนขนาดนี้ก่อน เดี๋ยวเขาจัดการกันเองนะครับ จุลินทรีย์ก็ไปย่อยสลายขี้งัวให้นะครับ ขี้หมูให้ เนี่ย มีขี้หมูด้วยนะครับนู่น กำลังกินอาหารเลย ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจกัน คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะครับ ขอบคุณครับ